นะถ้าขูดมะพร้าวเลย มือซ้ายวางมือขวาประกบเหมือนแม่ป้อง สามสิบครั้งนะดังๆสองดังๆสี่ ยี่สิบห้า สามหกสามเจ็ดเออเลยสามสิบแล้วเอาไป อ่ะสลับข้างนะสลับข้าง สลับข้างนะครับ อ้าวใครกล้ามเนื้อรอบที่หนึ่ง อ่า ใครกล้ามเนื้อได้ยังไม่ต้องขูดมะพร้าวใครกล้ามเนื้อเริ่มจากเอวขึ้นไป รอบที่สอง รอบสุดท้าย อ่า อ่าต่อไป มือขวามือขวาอยู่ไหนวางลงไปมือซ้ายประกบถ้าขูดมะพร้าว นับสามสิบครั้งครับหนึ่ง สองนะสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอเคเลื่อนตัวไปทางด้านหนึ่งที่สามห้าเลย ห้า โอแป้งนะถูกต้องนะอ่ะมือวางลงไปคลึงตามเข็มนาฬิการอบที่หนึ่ง อ่า เริ่มจากจนออกด้วยก้าวขาหน้าหลังนะครับ รอบที่สอง หัวเข่าชนขอบเตียงเลย อ่ะต่อไปเลื่อนตัวไปทางด้านมุมซ้ายของเตียงนะถ้านอนแล้วมีเทสกำลังแขนไหม มีไหมครับ อ่าไม่มีนะอย่ายกมือขึ้นมา อ่ะจับศีรษะคนไข้เลยครับ อึ๊บ นะวางพาดไปฝั่งตรงข้ามของหลุมเลย มือซ้ายวางที่กกหูมือขวาที่สะบักนะ พร้อมแล้วไปได้เลย อ่า ยืดดูเขาเกร็งไหมไม่เกร็ง จึ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าได้ไหม โอเคต่อไปสลับข้าง สลับข้างเลยนะครับมือขวาอยู่ที่กกหูมือซ้ายอยู่ที่สะบัก โยกดู นะอยู่ตรงมุมนะอยู่ตรงมุมที่ขยับขึ้นมานิดนึงอ่าถ้าขาไม่เกร็งเราต้องไปได้เลยจึ๊กกดเข้าไปได้เลยนะครับ นะ อ่าต่อไปท่าอะไร เทพพนมอ่าดีมากนะจับได้ อ่าออกเพื่อนให้ อ่าไปเลยครับรอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะครับ อ่า อย่าลืมก้าวขาหน้าหลังเนาะอ่าต่อไปท่าอะไร ท่า ผีเสื้อนะผีเสื้อนะเดินมาทางด้านขวามือของหมอเลย วางลงไปแล้วขาสองข้างชิดขอบเตียง นะ วางโน้มน้ำทิ้งน้ำหนักตัวบิด กดลงไปบีดให้สุดก่อนค่อยออกแรงจึ๊กลงไป รอบที่หนึ่งแล้วนะ อ่าต่อไปรอบที่สอง รอบที่สอง อ่า อ่าต่อไป ท่าอะไร ท่า ส่งธนูนะ โอเคสอดมือด้านในเลยครับ มือซ้ายวางยืดมา อ่า อ่าต่อไปสอดมือไปด้านนอก อย่าไปจับตรงลูกสะบ้านะครับ ไปเลยยื่นมาให้ตึง อ่ามือขวา จับหัวเข่ามือซ้ายไปที่สะโพก นะอ่าโอ้มีพี่เขาให้ท่าใหม่ด้วย นะมือซ้ายอยู่นี่เลย อ่าสลับข้าง สลับข้างนะอันนี้ยังช้าอยู่นะเดี๋ยวไปเร็วขึ้นแล้วนะครับสอดด้านใน ไปเลยนะครับ อ่าต่อไปสอดมือไปด้านนอก สอดมือไปด้านนอก อึ๊บอ่า ต่อไปท่าอะไร ท่าอะไรครับ กดจุดเลย ไว้จงนะ กดจุดไว้จงนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมข้ามท่า ตุรกีไปนะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาให้ถ้าหาจุดไว้จงเจอหรือยัง เจอแล้วกดแช่เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วกดข้อพับด้านใน จะบอกชื่อท่าอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้นะ หนึ่งสองสาม สลับข้าง ไปที่ข้อพับด้านนอก หนึ่งสองสาม อ่า ห้า เสร็จแล้วยกขาขวามาขาขวาหมอ วางทับขาไว้ อ่า มือสองข้างกำหลวมๆไปที่ส้นเท้ากับหลังเท้า โยกนะกาดข้อเท้า นะอ่าเสร็จแล้วเลื่อนตัวมาด้านล่างทุบเลย อ่าสลับข้าง สลับข้าง กดจุดอะไร อ่า หาเจอแล้วกดลงไปเลยครับ กดแช่ลงไปเลย อ่าต่อไปท่าเสียบคาง หมูนะเมื่อกี้ผมข้ามไปแล้วเมื่อกี้ อ้าวแทงเข้าไปเลยหนึ่งสองสามอีกที หนึ่งสองสาม ต่อไปกดข้อพังด้านใน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกทีนะต่อไปสลับข้าง ข้อพังด้านนอกนะจะบอกแต่ชื่อท่าอย่างเดียวแล้วนะหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งสองสาม อ่ายกขาซ้ายวาง ทับขาเพื่อนไว้นะมือสองข้างอยู่ที่ข้อเท้า นะจัดกระดูกข้อเท้า อ่าต่อไปกำปั้นหลวมทุบ อ่า อ่าต่อไปเพื่อนนะกระเถิบลงมาหน่อยให้ศีรษะเลยตรงขอบรูลงมาแล้วเอามือประสานท้ายทอย แล้วเอามือประสานท้ายทอยนะมือ มือคนไข้อย่าให้หลุดต้องให้แน่นนะครับถ้าหลุดออกสะบักจะไม่ได้นะ เอาได้แล้วนะ ดึงตะแคงซ้ายขยับหมุนข้อศอกตะแคงขวาขยับ นะดึงให้ขยับมา ให้สะบักเปิดนะครับให้สะบักเปิดศีรษะหรือว่าหน้าผากของท่านจะจดพื้นพอดีนะ อย่าให้ข้อศอกอ้ากว้างลงไปหุบเข้าไปให้มากที่สุดนะเสร็จแล้วหมอ จับขาเพื่อนแบบนี้นะถ้าเราเจอคนไข้ที่ตัวเล็ก เราสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าเจอตัวใหญ่ยกก้นขึ้นเข้าใจไหมครับ กดเข้าไปเลยนะ ถ้า ปล่อยได้เลยครับ อ่า ท่านี้จริงๆไม่ควรให้คนไข้นะบีบค้างไว้นานเพราะท่านี้แล้วรีบทำเพราะไปรัดตรงช่วงคอนะบางคนที่ ตัวอ้วนน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยจะมีอาการ ปวดหัวตึงหัวขึ้นมาสีหน้ามืดได้นะ อ่า อันนี้ชื่อท่าอะไร ท่า ตุรกีนะพี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบเป็นคนมาสอนอ่ะต่อไปนอนหงาย นอนหงายเลยครับ เลื่อนตัวมาทางด้านเหนือศีรษะเลยหมอ นั่งยองๆลงไปนะหัวเข่าสองข้างเทินไปไป ดึงหมอนออกมาเล็กน้อยให้อยู่ตรงหลังกกหูนะครับ มือสองข้างของหมอ คลายท้ายทอย คลายกล้ามเนื้อคอ นะอุณหภูมิคอเป็นไงบ้างร้อนมากไหมครับ นะ อ่า ต่อไป ต่อไปนะยืดคอตัวเองอ่าตามหมอนเข้าไปเลยครับ ก็จะยืดคอตัวเอง อ่า อ่าพร้อมแล้วก็สอดแขนข้างที่เราถนัดเข้าไป เอายืดตรงๆพร้อมกันเริ่ม อารมณ์ไปซ้าย อึบ ลงไปขวา อึบ อ่า พอครับนะถ้าปฏิบัติจริงเราจะยืดสี่ถึงห้าครั้งก็ได้ จนกว่ากล้ามเนื้อคอนิ่มเนาะ อันนี้ชื่อท่าว่าอะไร ยืดคอตัวเองเข้าใจไหมครับ อ่าต่อไป เลื่อนตัวไปทางด้านมุมซ้ายของเตียงนะเราจะไปซ้ายหรือว่าขวาก่อนก็ได้ไม่สำคัญเนาะ อ่า อ่านี่เช็ดกำลังแขนก่อนอ่า อ่า ข้างซ้ายนะครับปึ๊บ ข้างขวา นะ โอเคครับ ถ้าเราทำคนไข้นะ การเทสกำลังแขนเนี่ยนะเป็นการ เป็นการ ทำให้เขาเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นนะครับ นะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาปรับกระดูกคอเลยนะ มือจับไปที่ท้ายทอยนะอย่าไปจับจับอย่าจับตรงก้านคอ ตรงท้ายทอยนะครับ ตรงท้ายทอยมือขวาอยู่ที่ปลายคางอ้าขา หัวเข่ากางออกไปย่อลงหลังตรงยืดมาดู ถ้าเขาไม่เกร็งแล้วก็ ปึ๊บนะ ปึ๊บไปได้เลยนะ อ่า ถ้า เราทำเสร็จแล้วเขามีอาการปวดคอเหมือนคอปวดหมอนนั่นคือเขามีเขาเกร็งจากการที่เราปรับกระดูกคอให้เขาเข้าใจไหมครับ นะจงใช้วิธีอื่นทำให้เขาหายไม่ใช่ปล่อยให้เขากลับบ้านแบบนั้น อ่า นะจริงๆต้องใช้กำลังแขนแต่นี่เราไปเร็วนะไม่ต้องเทสแล้วนะไปเลย ทางข้างขวา มือขวาอยู่ที่ท้ายทอยมือซ้ายอยู่ที่ปลายคางนะไปได้เลยพี่ครับ พี่พี่พี่ย่อลงนิดนึงพี่ไม่ต้องไปไกลนะพี่ย่อลงหลังตรงอ่าถูเข้าไป ยืดมาเขาไม่เกร็งแล้วก็ ไปได้เลยนะครับ อ่ายืดมาได้เลยนะ โอเค อ่าต่อไป ปรับกระดูกช่วงอกนะ ขยับไปทางด้านขวามือของหมอเลยนะด้านขวา มือซ้ายนะกอ ไปที่หัวไหล่ นะมือขวา นะครับ ก็กอดมาเหมือนกันนะอย่าให้แขนซ้อนกันนะเตียงนั้นแขนไขว้ละให้ซ้อนกันให้ซ้อนกันเมื่อกี้พูดผิดนะ อ่ามือให้มาข้างล่างอ่าถูกต้อง ชื่อท่าอะไรครับ ท่า ท่ากลิ้งเข้าใจไหมครับ อ่ากอดให้แน่น อ่าจัดขาให้ดีดูขา ดูขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน อ่าขาให้กว้างขาชิดขอบเตียงนะ ดึงมาครับหากระดูกเจอแล้ว นะทิ้งลงมือซ้ายดันข้อศอกนะไปเลย ทิ้งน้ำหนักลงให้สุดก่อน แล้วค่อยออกแรง ไม่ต้องมาถึงตรงช่วงเอวนะครับนะสองถึงสามกำปั้นเท่านั้นเนาะ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอ้โหจริงเปล่า อ่าต่อไป ต่อไปท่ากลิ้งนะ ท่ากลิ้งจริงๆต้อง test กำลังอันนี้เราไม่ test แล้วนะข้ามเลยนะ แต่แขนมาแบบนี้นะครับ อ่าจัดขาเลยอันดับแรก ล็อกขาไว้ลักษณะแบบนี้ นะ ขาล่างต้องเหยียดตรงนะอย่าให้งอ อย่าให้งอแบบนี้นะครับต้องเหยียดตรงนะโค้งมาเล็กน้อย ให้ชิดขอบเตียงอีกนิดนึง ชิดขอบเตียงมาอีกนะอ่าดึงแขนคนไข้ขึ้นมา อ่า ทำได้หรือยัง ได้แล้วก็ไปเลยนะครับไม่รอแล้วนะ โยกดูเขาเกรงไหมไม่เกรงแล้วก็ ไปได้เลยนะ อ่า สลับข้าง สลับข้างนะจ๊ะ พี่ทำอะไรจ๊ะ สลับข้างสลับข้าง อ่าพี่ตะแคงฝั่งนั้นเลย พร้อมแล้วแต่ท่าไปเลยนะเตียงไหนไม่มั่นใจยกมือขึ้นแล้วพี่เลี้ยงจะเดินเข้าไปหา อ่า มองให้ดีๆอ่า กดให้ชิดขอบเตียงให้ชิดขอบเตียง อ่าต่อไป ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง โอเคลุกขึ้นนั่งเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อาจารย์น่ารักครับ อ้าวเอา
มีคนยากแล้ว
สวยๆหล่อๆ